สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ เป็นสีแดดน้อยนึง จูลี่ก็เลยสิฟ้าวออกไปหา สิออกไปหาหมายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาตามมาเบิ่งกันค่ะ หมายทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ลางคนก็สิว่า หมายหยังน้อ หมายทางใดน้อ ก็สิว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็สิมาเลาะข้างบ้านนี่เด้อค่ะ หม่องที่เห็ดเผิ้งมันเคยขึ้นค่ะ จูลี่สิมาเลาะเบิ่งหมายนี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมายนี่จักหน่อย อีกอย่างหนึ่งกะ ช่วงนี้จูลี่บ่ได้ย่างโดนเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องออกเลาะนำกันจักหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ สีส้มๆ นี่เด้อพี่น้องนี่ จับอยู่ขอนไม้นี่ เอาตามานำคือเก่าค่ะ เอาตามานำคือเก่า คลิปก่อนหน้านี้ <laughs> ถือตามาได้ใส่ขยะอยู่ในป่าค่ะ ขยะอัน <coughs> แนวห่อของขวัญ จักแม่นอันสัตว์ป่ามันลากเอาไปไว้ไปถิ่มในป่า หรือว่าจักแม่นว่าลมมันพัดไป จูลี่ก็บ่แน่ใจดอกค่ะ นี่ มื้อนี้ค้อนตามานำ ถ้าเทียดพ้ออีหยังนี่เด้อค่ะ อันอากาศมื้อนี้ค่ะ แดดแน่น้อยหนึ่งอยู่ หม่องนี้ก็สิเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งคามนะคะ เห็ดเผิ้งคาม จูลี่ออกเนาะค่ะเนาะ นำมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ นี่ มันออกนำหมู่นี้ล่ะ เห็ดเผิ้งคาม จูลี่ก็ได้ จูลี่ก็มาเบิ่งหมายนี่ไว้ซื่อๆ ดอก นี่หมายนี่ หมายใหม่เด้อค่ะ หมายใหม่ ป่าทางนี้ก็สัตว์ปงสัตว์ป่าก็หลายอยู่ดอกค่ะ ตอนจูลี่ย่างอยู่นี่ จูลี่ก็ได้ยินเสียง จักแม่นเสียงสัตว์ประเภทใดเนาะค่ะ คล้ายๆ กับมันเต้นนะคะพี่น้อง จุดจัดจุดจัดอยู่ ทางนี้ก็ได้ เบิ่งนำหมู่นี้ดู สภาพป่าเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ นำหมู่นี้ นี่ อันนี้หม่องนี้บ่แม่นเห็ดเผิ้งเด้อค่ะ หม่องนี้สิเป็นเห็ดมะราว นี่หม่องนี้ ตรงนี้เห็ดมะราว พูดถึงจูลี่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ถ่ายสภาพป่าให้เบิ่ง มี FC ลางคนเพิ่นก็เม้นเข้ามาเล่นนำ เข้ามาถามอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถามว่า เพิ่นก็เม้นเข้ามาเล่นนำ เพิ่นบอกว่า หนาวอยู่บ่พี่ อันอากาศแบบนี้ว่าซั่น อากาศก็เย็นๆ อยู่เด้อค่ะ อากาศก็ได้ ถึงว่าบ่มีหิมะได้ก็อากาศก็เย็นๆ อยู่ เพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะค่ะ ช่วงนี้พี่น้อง ทางจูลี่ก็ได้ ถึงว่าสิบ่มีหิมะ ถึงหิมะสิบ่หลาย ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ จูลี่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ฮึ <laughs> ไปหาไต่กบไต่เขียดเป็นหยังล่ะพี่น้องหมู่เฮาอะ อันบ่ได้กินเห็ดนำเพิ่น ไปไต่กบไต่เขียดกินเป็นหยังล่ะฮึ จักพี่น้องสิได้ยินบ่บุเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิให้ฟังเสียงจักหน่อยเด้อค่ะ จูลี่สิเซาเว้าเด้อค่ะ ปิดปาก เดี๋ยวถ้ามาฟังกันค่ะ สิได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ว่าสิบ่เว้าอดบ่ได้ อยากถามพี่น้องว่าได้ยินเสียงบ่เนาะค่ะเนาะ ว่าสิบ่ปาก ว่าสิบ่เว้าแน่ก็อดบ่ได้ค่ะ แนวคนปากมากเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แนวคนพูดมาก แนวคนปากมากเนาะพี่น้อง อุ้ย เสียงหยังล่ะบัดนี้ อย่ามาจาดกันเด้อ นี่หยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เสียงมาจากทางนั้นล่ะค่ะ เสียงก็ได้ เสียงสัตว์ป่าดอกค่ะ นำฮอยเสียงมา นำฮอยเสียงมา เสียงมาจากทางนี้ล่ะค่ะ เสียงก็ได้ บ่เห็นโตค่ะ บ่เห็นโต น่าสิเป็นเก้งเป็นกวางอยู่ดอกค่ะ น่าสิเป็นเก้งเป็นกวาง เพราะว่าหมีช่วงนี้เขาไฮเบอร์เนตแล้วเด้อค่ะ ไฮเบอร์เนต จำศีล หมีเขาจำศีลแล้วเด้อค่ะ ช่วงนี้ หมีอะ น่าจะเป็นเก้งเป็นกวาง บ่น่าสิแม่นสิงโตภูเขา เพราะว่าสิงโตภูเขานี่เฮาสิบ่ได้ยินเสียงเขาดอกพี่น้อง เขาสิลอยมาค่ะ เขาสิลอยมา เฮาก็ต้องพยายามระแวดระวังไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันสิบ่ได้ยินเสียงดอก พวกเสือภูเขา พวกสิงโตภูเขาค่ะ ผักปงผักป่ามีขึ้นบ่ค่ะช่วงนี้ เบิ่งดูพี่น้อง บ่เห็นมีเด้อล่ะ ผักปงผักป่าจูลี่ก็ได้ ปกติเขาเคยขึ้น ไซบีเรียนฮัสกี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าไซบีเรียนบิวตี้ ประมาณนี้ล่ะ นี่เขาเคยขึ้นนำหมู่นี่ล่ะ เขาเคยขึ้น ขึ้นเต็มอยู่ค่ะ จูลี่เคยพามาเก็บอยู่เด้อ จูลี่พามาเก็บนำหมู่นี่ล่ะค่ะ จูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ถ้าเทื่อเขาขึ้นอีก เขาสิขึ้นช่วงสปริงดอกค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี่เขาบ่ขึ้นดอก จูลี่ก็พาพี่น้องส่องเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ อันนี้ว่านลังเวิร์ดเด้อค่ะ ว่านลังเวิร์ด เขียวๆ นี่ค่ะ นี่ว่านลังเวิร์ดคือกันนะ ง่าไม้เขาหัก ตกลงมาจากง่าไม้ นี่ ว่านลังเวิร์ดเนาะค่ะเนาะ นี่ ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่ แม่ คุยนำพี่น้อง คุยไปก็เสียวหลังไป ได้ยินแต่เสียงค่ะ ได้ยินแต่เสียงแหม นึกว่ามันจักแม่นเสียงอิหยังค่ะพี่น้อง ไปๆ บ่พ้อหยังคือเก่าละเฮามื้อนี้ โง่คืนบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปดอกสนะค่ะพี่น้อง ก่อนเสียภูเขาสิคูบคอเอา จูลี่สิโง่คืนบ้านดอกมื้อนี้ บ่พ้อหยังคือเก่าละเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็พาพี่น้องออกเลาะ เป็นปกติกิจวัตรประจำวันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ให้คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ก่อน มีคอนเทนต์ใหม่ๆ ก่อน <laughs> จั่งค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ คอนเทนต์หยังว่าติ บ่แน่ค่ะ สิไปหาไต่กบไต่เขียด คอนเทนต์ใหม่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มีคนเคยถามจูลี่เข้ามาอยู่ บอกว่าพี่จูลี่มันมีหนูนา มีหนูป่าอยู่บ่นำบ้าน แถวบ้านพี่จูลี่นะ ว่าซั่น บ่มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่มี มีแต่อัน อิหยังก็นอเพิ่นเอิ้นน่ะ โตคล้ายๆ หนู โตตุ้นน่ะค่ะ โตตุ้น เออ โตตุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ตุ้นน่ะมีอยู่ ตุ้นน้อย <laughs> เอกหนูบ่มีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ค้อนตาเป่าคืนบ้าน มื้อนี้บ่พ้อหยังเนาะค่ะเนาะ ซั่นละสนะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่พ้อหยัง เดี๋ยวจูลี่ก็สิโง่คืนบ้าน ซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าว่ากันใหม่ค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย